สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาส่งทีม Fix It Center จากสถาบันต่างๆ ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดปราจีนบุรี เป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อน สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยดรชัยพฤกษ์เสรีรักษ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จึงได้มอบหมายให้สถานศึกษาในสังกัดจำนวน สามสิบห้า แห่ง ออกหน่วยศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center เพื่อให้บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รวมถึงแจกจ่ายอาหารและน้ำ อี เอ็ม เปิดบริการซ่อมถึงบ้าน บริการถึงที่ฟรีทุกอย่างเพิ่มขึ้น แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดปราจีนบุรีได้อย่างทั่วถึง
ซึ่งตรงนี้เป็นบริการใหม่ แล้วก็เป็นของจริงที่เด็กอาชีวะได้ได้ใช้ฝีมือ แล้วก็เป็นที่ชื่นชมของชาวบ้าน เพราะว่าบริการถึงที่ และที่สำคัญคือทุกอย่างบริการฟรี ก็สร้างความพึงพอใจให้กับชาวบ้าน สร้างความพึงพอใจให้กับนักเรียน แล้วก็ครูอาจารย์ก็ได้ได้สอนเด็กในพื้นที่จริง